กระผมนายชนน่านสีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจังหวัดน่านพักเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภากลับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับที่ให้ผมได้มีส่วนร่วมในการที่จะอภิปร,รายแสดงความคิดเห็นตามที่คณะรมนตรีร้องขอได้เสนอยติตามรัฐมนูญม,มาตรา165เข้ามาสามยติชัดเจนครับท่านประธานครับ รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีปัญหาสําคัญในการบริหารราชการแผ่นดินจึงสมควรที่จะฟังความคิดเห็นจากสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวในวันนี้และที่สําคัญครขอฟังความเห็นในภาวะไม่ใช่ปกติด้วยก็คือไม่ไม่ใช่สมัยประชุมปกติก็ขอเปิดวิสามันและการเปิดวิสามันก็ชัดเจนครับ รัมนุมาตา122วรรคมที่ท่านใช้เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครับมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์สำคัญของรัฐองค์พระมหากษัตริย์ก็ทรงเรียกสมัยประชุมวิสาม,มัญได้นั่นก็หมายถึงมอบอำนาจให้คณะฟร,รีเป็นผู้ตราพระราชกิจิกาตามที่อ้างมาท่านานครับ การเสนอยกติเข้ามาครั้งนี้เนี่ยผมเองต้องกราบขอพระคุณท่านประธานมีอย่างสูงครับในฐานะประมุขรัฐสภ,ภาผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่สมาชิกหลายท่านได้กล่าวในสภาแห่งนี้ว่าท่านเป็นประมุขรัฐสภาที่พวกเรามีความภาคภูมิใจท่านเป็นผู้มีบารมีทางการเมืองที่สูงสามารถที่จะเสนอแนะไปะยังฝ่ายบริหารว่าเวทีรัฐภาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด จากผลการประชุมสี่ฝ่ายที่ท่านเป็นพรานอยู่และนำเสนอไปที่คอรอมอรเพื่อขอให้เปิดวิสามันก็ขอบคุณทางฝ่ายคณะรัฐมนตรีท่านนายกน้ฐมนตีด้วยนะครับที่เห็นความสําคัญของสภาแต่จะเห็นความสําคัญจริงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดลงไปงท่านผูนครับท่นานผูนครับผมเองได้รับมอบหมายจากทางผู้นําฝ่ายค้านและก็พักเพื่อไทยนะครับได้ขึ้นมาอภิปรายเพื่อจะฟังประเด็น ของเพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็นจากสวสวส,วส,วสวทุกฝ่ายครับที่ได้เสนอรเระีดยนมาวันนี้แล้วนำมากลับเรียนท่านประธานในมุมมองของตัวกับผมและทางพรรคเพื่อไทยประการแรกสุดท่านประธานครับสมาชิกโดยเฉพาะท่านผู้นำฝ่ายคา้านและสมาชิกพักร่วมฝ่ายคา้านได้มีมุมมองต่อยติที่เสนอเข้ามา ตอนแรกเร,เราดีใจนะครับท่านผนครับว่าเวทีรัฐสภาจะเป็นวิธีแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนหาทางออกให้กับพี่น้องประชาชนหลายท่านกล่าวณที่นี้เลยนะครับว่าเห็นยติแล้วเป็นที่น่าเสียดายและน่าเสียใจรายละเอียดท่านสมาชิกอภิปรายไปแล้วก็เป็นสิทธิของท่านนายกรัฐมนตรีคข้มนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะมาตอบผมก็ฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้ตอบไปแล้ว ถึงแนวการเขียนยติวิธีการเขียนยติและก็ปัญหาสําคัญของแผ่นดินโดยรวมแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของรัฐมนตรี165เพื่อห,หาทางออกให้กับประเทศนะครับต้องยืนอยู่จุดนี้ก่อนเราไม่ได้หาทางออกให้กับใครคณะใดบุคคลใดโดยเฉพาะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหาทางออกให้กับประเทศทุกฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ยตินี้มาเสมือนเป็นการขอความชอบธรรมที่ท่านจะอยู่ในอำนาจต่อกล่าวหาบุคคลอื่นฝ่ายอื่นว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยไม่มองมาที่ตัวเองโดยข้อที่จริงครับการบอกว่ามีปัญหาสำคัญในการบริหารการแผ่นดินนั้นนะ่ต้องมองตัวเองครับว่าตัวเองทำไปแล้วมันมีปัญหาอะไร เมื่อมองไม่ออกนั่นแหละครับถึงมาขอความเห็นจากสมาชิกรัฐสภาสมาชิกรัฐสภาเราก็จะมีทางออกมีความเห็นให้แต่ความจริงใจหลายท่านบอกว่าพทีรัฐสภาเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ให้ความจริงใจมากสําหรับรัฐสภาด้วยความเรรคารพท่านทั้งานครับผมเสนอเป็นประเด็นแรกเลยว่าถ้า ในยกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้นะครับมีความจริงใจต่อรัฐสภาเวทีรัฐสภาแล้วเนี่ยปัญหาจะไม่เกิดขึ้นลุกลามบานปลายมาจนถึงปัจจุบันนี้มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าวันนี้จะเป็นปลาหี่ไหมพวกเราเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเราโกรธไหมครับท่านประธานครับเสเหมือนโกรธนะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่โกรธครับเพราะ พี่น้องประชาชนเขามองอย่างนั้นไม่ได้ผิดจากความเป็นจริงจากข้อที่จริงที่เกิดขึ้นเลยเพราะฝ่ายนิติบัญญัติเรานะครับเรามีข้อเสนอมากมายไม่ว่าจะเป็นยติไม่ว่าจะเป็นกระทู้อภิปรายทั่วไปแบบไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติมีข้อเสนอไปหมดแต่รัฐบาลไม่เคยนําไปสู่ปฏิบัติเสนอยติโดยปราชาว่าให้รัฐบาลนําข้อคิดเห็นของสมาชิกไปสู่การปฏิบัติ เกี่ยวกับผู้ชุมนุมมีม,มติไม่รับไม่ส่งรัฐบาลเป็นไปได้ยังไงท่านประธานครับนี่ส่วนหนึ่งของพวกเราทํากันเองนะส่วนที่สองส่งไปแล้วไม่มีการปฏิบในในในัติใดๆพอไม่มีการปฏิบัติใดๆเนี่ยการถ่วงดุลอํานาจสามอำนาจอธิปไตยเราเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าคุณต้องทําเลยตุลาการบริหารและนิติบัญญัติ การดุลอำนาจ <ENNIS S 1> มันสูญเสียไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้และครับที่เราจะมาช่วยกันฟื้นวิกฤตสถากับรัฐสภาเราด้วยหวังว่าข้อเสนอวันนี้นะครับจะทําให้ทางคณะมนตรีได้นําไปนําสู่การปฏิบัติธ่รมธานครับเมื่อมองถึงปัญหาสําคัญการบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยต้องกลับเรียนธรรมทานด้วยความเคารพครับต้องมองที่สาเหตุปัญหาหลายท่าน ได้เสนอสาเหตุของปัญหาผมสรุปรอบยอดครับหนึ่งสาเหตุปัญหาที่เป็นมูลเหตุและสองสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมูลเหตุของมหารากเง่าของปัญหาที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากการข้าสวมอำนาจของท่านตั้งแต่สมัยเป็นคอสชอต้องการสืบทอดอำนาจไปจัดทำรัฐนูญมารองรับการสืบทอดอำนาจนั้นคือมูลเหตุของปัญหา สำคัญครับเมื่อเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ยการบริหารอำนาจคือการบริหารและการแผ่นดินเนี่ยหกปีที่ผ่านมาตอบได้เลยครับถ้าท่านบริหารดีนะไม่มีใครไปเรียกร้องไม่มีใครมาประท้วงแม้ที่มาของท่านจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ผลการบริหารของท่านนะ่ะล้มเหลวทั้งหมดครับเศรษฐกิจการเมืองมิติเชิงสังคม แตกแยกเหลื่อมล้ําสุดท้ายวิกฤติสธาครับมาตัดกันเป็นศูนย์มันระเบิดขึ้นมาแล้วอันนี้คือความสามารถในการบริหารงานของท่านโดยเฉพาะครับปัญหาครั้งนี้เนี่ยเติมเต็มเลยครับเป็นการบริหารภาวะวิกฤตท่านบอกการชุมนุมเป็นภาวะวิกฤตแต่ท่านบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็นบริหารล้มเหลวมากแทนที่จะระง,งับยับยั้งได้นะครับ ท่านกลับไปใช้วิธีการที่เสมือนไปเติมเต็มและขยายปัญหาให้มันกว้างมากขึ้นเขาชุมนุมด้วยความสงบชุมนุมสันติวิธีปราศจากอาวุธใช้สิทธิธรรมนุนมาตรา44ทุกอย่างเพื่อนสมาชิกพ,พูดไปแล้วครับมีคำวิิจฉยสารมลรองรับถ้าเทียบเคียงจากเมื่อปี2556นะครับที่มีคำวิจฉยสารรัฐมนุน สงบมากกว่านั้นเยอะเลยครับแต่ท่านกลับเลือกใช้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงท่านประธานครับฉุกเฉินธรรมดาไม่ว่านะครับเพราะประกาศใช้อยู่แล้วต่ออายุยืดอายุมาถึงปัจจุบันในการเอาไปควบคุมโรคโควิดแต่ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงไปอาศรราัายมาตรสิบเอ็ด ร้ายแรงต้องมีการประทุสลายต้องมีการก่อการรา้ายท่านประธานแล้วก,ก็มีเหตุการณ์ที่มันจะลุกลามบานปลาย mm. เช่นสองฝ่ายประจันหน้ากันถามว่ามีไหมครับตอนตีสี่วันที่สิบห้าผู้ชุมนุมหลับกันหมดแล้วการชุมนุมประกาศสลายตัวแล้วเหลือแต่คนไม่มีที่อยู่ที่กินอยู่ต่างจังหวัดต,ต้องนอนตรงนั้นท่านใช้ประกาศสถานการฉุกเฉินและที่จําเป็นต้องขับเรียนท่านประธานครับ เรื่องนี้ผมลงรายละเอียดไม่ได้เรื่องของการประกาศสารอันขุ่นเฉยเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยบทบัญญัติกฎหมายสารรับฟอ้องไปแล้วครับผมไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในสารแต่กลับยนท่านประธานว่าสารจะนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาครับผมเองเป็นโจทย์ที่หนึ่งฟ้องท่านนายกน้ำศรีออกประกาศฉุกเฉินว่าอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมายวันที่ยี่สิบแปดสารนัดไปฟัง คำสั่งว่าจะคุ้มครองฉุกเฉินชั่วคราวหรือไม่เราฟ้องแต่สวนฉุกเฉินครับมันที่18บแปท่านจะสั่งหรือไม่สั่งก็แล้วแต่นะครับจะสั่งว่าอย่างไรก็เพราะไต่สวนไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการขยายวงกว้างเข้าไปนั่นคืออะไรครับนั่นคือความอ่อนด้อยในการบริหารการแผ่นดินของท่านเองท่านบริหารไม่เป็นเนี้ยครับ ประกาศเพื่ออะไรครับประกาศตามข้อสเสบียเพื่อต้องการออกข้อกําหนดที่จะไปสลายการ,รมนุมห้ามการ,รชุมนุมและท่านก็สลายจริงๆเพื่อสมาชิกพูดไปแล้วโดยเฉพาะการสลายที่แยกปทุมวันเมื่อวันที่16ครับจริงๆผมอยากไม่อยากทําอะไรทั้งนั้นครับแต่เห็นภาพการสลายชุมนุมวันที่16นั่นแหละคือตัวที่บอกทนไม่ได้จะต้องทําอะไรแล้วเพื่อบอกกับคนที่ต้องขอ อนุญาตธํรมทานว่าใช้อำนาจเกินขอบเขตกฎหมายกำหนดจะใช้ไปเรียกว่าลู้อำนาจก็ได้นะลู้แก่อำนาจก็ได้ก็จําเป็นครับต้องอาศัยอำนาจทางศาลมาช่วยเพราะตอนนั้นยังมีมิแววว่าเราจะเปิดวิสามันได้จริงๆต้องเลือกวิสามันทางรัฐสภาเป็นระดับแรกครับเพราะเราเป็นสมาชิกรัฐสภาแต่ขณะนั้นยังไม่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกต้องตัดสินใจอย่างนั้นธรรมทานที่กคารพครับสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาเรียกร้อง เขาเริ่มมาก่อนโควิดครับเป็นแฟลชบ็อบยื่นข้อเรียกร้องสาข้อง่ายๆหยุดคุกคามประชาชนแก้ร่ำมนุนแล้วก็ลางออกยุบสภาเอ่ยยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่หลังโควิดก็ยังคงเดิมแต่เมื่อไม่แล้วการตอบสนองแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องมันก็ขยายความไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเจข้อเียกร้องในยติผมไม่ลงรายละเอียดแต่แน่นอนครับครอบคลุมทั้งหมด รวมทั้งหลายคนพูดถึงการปฏิรูปสถาบันก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องหลายคนมองข้อเรียกร้องนี้ว่าเป็นข้อเรียกร้องที่เกินเลยไม่เหมาะสมไม่บังควรผมกลับเยินธรรมทานด้วยความเคารพครับในฐานะเป็นสมาชิกรัฐสภาคําว่าปฏิรูปสถาบันเนี่ยมันเป็นคําน่าจะเป็นคําสามัญทั่วไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับส่วนข้อเสนอ จะเป็นการจับช่วงล่วงละเมิดหรือไม่เหมือนสิสัมมชกบางท่านพยายามเน้นนะครับนั่นต้องไปดูที่ถ้อยคําผมเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นครับว่าคนไทยรักสถาบันทุกคนอาจจะมีบ้างครับเล็กๆน้อยๆสาหรับคนที่มีความคิดสุดโตง่งนั้นเราห้ามเข้าไปได้แต่เนื้อความโดยส่วนใหญ่แล้วรักสถาบันการรักสถาบันย่อมมีการแสดงออกที่แตกต่างกัน อยากเห็นสิ่งที่ตนเองรักสิ่งที่ตนเองโทษทูลเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมาะสมอย่างไรเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองอย่างไรนะฮะที่เป็นพระศรักนี่ก่อนเป็นประชาชนที่อยู่ในการปกครองของประเทศนี้ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผมเน้นเลยนะครับทุกคนยังยึดมั่นในระบอบนี้อยู่ระบบรัฐสภาอยู่ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปคือการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไปโดยมีเป้าหมายที่มีนวัตกรรมใหม่เข้ามาทำให้มันดีขึ้นไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างไมไ่เป็นการล้มล้างเมื่อมีการพูดคุยแล้วส่วนที่เกี่ยวข้องต้องนำไปดูไปปฏิบัติผมเองกับเพียนด้วยความเคารพทรรร่านผนครับถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราสามนะครับท่านนครับองค์พระมหากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย ผ่านทางศารผ่านทางคณะนรมนตรีและฝ่ายทางฝ่ายนิติบัญญัติทางรัฐสภา,เพ,าเพราะฉะนั้นองค์พระมาหากษัตริย์กระทาอะไรก็เป็นความผิดไม่ได้ครับเพราะทุกอย่างอยู่ภายใต้การรับสนองพระบรมราชโองการเะฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียกร้องปฏิรูปเนี่ยก็เหมือนว่าผู้รับสนองพระบรมราชโองการตรงนั้นน่ะชอบไหมถ้าจะผิดผู้รับสนองพระบรมราชโองการเป็นผู้ผิดครับท่านประธานครับ อันนี้คือกฎคือหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข The King Can Do No Wrong นนบบครับขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษอันนี้เป็นมาตลอดครับเพราะฉะนั้นใครจะล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์ไม่ได้เพราะพระองค์ไม่ได้ทำด้วยตนเองทำผ่านครับผ่านองค์กรที่รองรับอำนาจผ่านครมผ่านสภาผ่านตุลาการ นั้นองค์กรเหล่านั้นต้องกลับไปดูนะครับท่านทําอะไรให้สถาบันเป็นอยู่ขณะน,นี้ที่มีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าต้องปฏิรูปหรือเปล่าคนเหล่านั้นนะครับต้องกลับไปมองแม้แต่ตัวเราด้วยครับรัฐสภาก็ต้องมองตัวเราเองท่านประธานที่กรบครับสิ่งที่ผมกลับเยนธรรมทานไปว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยปฏิเสธเรื่องรัฐสภาเราเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาทีนี้มาดูทางออกครับท่านประธานครับ ทางออกที่พวกเราเสนอมาทั้งหมดมันมีอะไรเป็นอย่างไรเรื่องแรกสุดครับทางออกที่เขาเรียกร้องต้องแก้ปัญหาปัจจุบันก่อนครับมีการยกเลิกประกาศสถานก,การณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเมื่อวันที่22เวลา12บนาฬิกาเพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นเปต้นมาเนี่ยครับสิ่งที่จำเป็นก็ต้องเรียกร้องไปรัอย่างรัฐบาลว่าให้ใช้กฎหมายปกติในการที่จะดูแลผู้ชุมนุมให้เป็นไปตามกฎหมายมัญยัติ เคารพสิทธิตามรัฐธรรมนูญอย่าให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะยังมีการชุมนุมกันอยู่การจับกลุมคุมขังอย่างต่างต้องเป็นไปตามกฎหมายปกติที่ให้อำนาจไว้พบรบชุมนุมสาธารณะนะครับถ้ามันจะเกิดเหตุกันเลยคุณต้องอาศาาัยอำนาจศาลคุณอย่าก้าวข้ามกระโดดมาจากไม่ใช่อำนาจศาลรับป,ประกาศสัางการฉุดเฉินไล่แรงล้วไปจับเขานั่นข้อแรกสุดครับในข้อแรกนี้ความผิดที่เกิดขึ้นจากการประกาศใช้พรกฉุกเฉินประกาศสัางการฉุดเฉิอนไล่แรง ออกข้อกําหนดตมาตรา9มาตรา11มาที่เป็นความผิดนะครับมีทั้งหมดอยู่46รายเนี่ยต้องได้รับการปล่อยตัวทันทีนะครับผมเรียกร้องผ่านท่านประธานไปเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสตชองค์กรอยายการครับถ้าคดีอยู่ที่ท่านท่านต้องรีบทําดําเนินการปล่อยตัวทันทีและที่อยู่ในขั้นตอนที่จะสั่งฟ้องต้องทําคําสั่งไม่ฟ้องเพราะอะไรครับ เพราะว่าบรรดากฎหมายที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยอากาศยกเลิกไปแล้วข้อกาหนดยกเลิกไปแล้วท่านจะไปเอาความผิดตามกฎหมายใดโทษจะยกเลิกไปแล้วมีคำมิชัยสารรัมณูคำมิชัยของสารท่านประธานครับการใช้อำนาจตามคำสั่งคอชชชที่สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมีการไปร้องพอยกเลิกคำสั่งนี้ปุ๊บนะครับคนที่โดนโทษตามคำสั่ง 3ามทับสองหข้อ12คือห้ามชุมนุมสาธารณะถูกปล่ตัวหมดครับท่านนายครับเพราะศาลถือว่าการออกคําสั่งยกเลิกเป็นการออกบทบัญญัติของกฎหมายใหม่ที่ไปยกเลิกการกระทําความผิดประมวลกฎหมายอยาญามาตรา2วักสองท่นะานครับเขียนไม่ชัดเจนต้องไปยกเลิกตามนั้นฝากฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องทำครับเรื่องที่2ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงต้องมีการสอบข้อที่จริง ต้องมีการสอบข้อท็จจริงครับโดยเฉพาะเรื่องที่พูดกันเยอะที่สุดคือการรบกวนขบวน,ขบวนรถเสด็จต้องสอบข้อเท็จจริงครับจะผ่านกรรมธิการสามัญของเราคณะในนดคณะหนึ่งก็ได้หรืออยากให้มีทุกฝ่ายมีส่วนร่วมครับตั้งวิสามัญเลยครับสอบข้อเท็จจริงกรณีว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบผมเอง กลาบริยนมาทางไปดูวความรบครับนายยกลำดีต้องรับผิดชอบครับเพราะท่านเป็นผู้บริหารสูงสุดของฝ่ายบริหารท่านปล่อยให้ขบวนเสด็จผ่านไปในสถานที่ชุมนุมได้อย่างไรได้อย่างไรครับท่านที่รู้ว่ามีการชุมนุมอยู่ตรงนั้นมีสมาชิกบางท่านบอกว่าขบวนเสด็จเสด็จตามพระราชอัธยาศยายต้องพิสูจน์กันครับ ผมเชื่อมั่นว่าพระราชอัจฉริยะใสเนี่ยไม่มีทางครับไปแอบ,บอ้างอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเอาสิ่งที่มิบังควรมาแอบ,บอ้างอีกวิธีการง่ายนิดเดียวท่านปรานครับเครื่องบินตกเราพิสูจน์ที่กล่องดาใช่ไหมท่านปันครับเครื่องบินตกไม่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่พิสูจน์กล่องดําครั้งนี้ไม่ยากครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิสูจน์เรื่องของการใช้วิทยุสื่อสารของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ในขบวนการที่จะกําหนดเส้นทางเสด็จจะมีการพูดโต้ตอบกันทั้งหมดแล้วผมเชื่อว่าลบไปได้นะครับลบแล้วผิดกฎหมายกรรมธิการต้องไปเอาเรื่องนี้ออกมาให้ได้ลงโทษให้ได้ครับถือว่าเป็นการรบกวนเบื้องยุคนบาดอย่างใหญ่หลวงเลยอย่างนี้นะครับไปโทษผู้ชุมนุมแต่ท่านเองละ่ะไม่ปกป้องสถาบันผมต้องกล่าวหาอย่างนี้นะครับท่านพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบไปสอบเลยครับสอบเพราะที่จริงให้ได้ สอบข้อที่จริงเรื่องที่สองครับผมขอเวลาอีกห้านาทีก่อนทำาถนครับเพราะว่าทางฝ่ายผู้ประสานงานแจ้งผมมาว่าได้อีกห้านาทีเรื่องที่สองครับการสลายการชุมนุมมีสมาชิกท่านหนึ่งที่เป็นแพทย์นะครับในแพทย์เด็กกระพบได้พูดเรื่องนี้ไปชัดเจนจะต้องมีการสอบข้อเท็จจริงว่ามีการใช้มาตรการที่เกินกว่าเหตุหรือไม่แม้ท่านจะอ้าง ข้อกําหนดที่ออกตามมาตราสิบเอ็ดนะครับให้กระทําได้เจ็ดข้อข้อที่เจ็ดท่านไม่อ่านเลยนะครับทั้งนี้ต้องไม่กระทําที่เกินกว่าเหตุไปสอบให้ได้ว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่เพื่อคุ้มครองผู้ชุมนุมการทําหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญติเราจะได้เป็นการทวงดุลการแช่มอำนาจของฝ่ายบริหารได้ท่านประธานที่เคารพข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกเรื่องต่อไปแล้วเป็นข้อเสนอที่ผมเอง เห็นว่าก็เป็นทางออกหนึ่งโดยเฉพาะท่านสมาชิกทางวุฒิสภาสเสนอมาการตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการขึ้นมาดูแล้วไปดูว่าจะทำประชามติแน่นอนครับต้องรอกฎหมายประชามติแต่ที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเสนอบอกว่าไปถามประชามติเลยไหมว่าชุมนุมสาธารณนะชุมนุมขนาดนี้เนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมกลับเรียนธรรมธานด้วยความเคารพครับ รัฐมนตรีหนึ่งร้อยหกสกเขาเขียนไว้ชัดเจนครับการทําประชามติต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญการชุมนุมเป็นสิทธิ์นะครับมตาตราสิบสคุ้มครองเขาโดยสมุดปราศจากอาวุธท่านจะไปทำประชามติได้อย่างไงเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ต้องดูให้รอบคอบและเรียบร้อยนะครับท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่หลายคนพูดไปแล้วก็มีคําตอบชัดเจน ก็ถือเป็นสัญญาที่ทางฝ่ายบริหารนายกรัมตีและคำาต่ให้กับสภาแห่งนี้คือการแก้รัฐมนูนผมไม่ลงรายละเอียดครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะรับไปแก้รัฐธรมนูญตามที่มีการเรียกร้องแต่ผมไม่แน่ใจครับหกร่างที่ยื่นไปเนี่ยท่านจะรับกี่ร่างแต่ดูแนวโน้มแล้วดูเสมือนดีครับสองห้าหกดูเหมือนว่าจะรับอาจจะรับสองเจ็ดสองนั่นคือเรื่องของการเลือกนายกรัมตีในรัฐสภา อาจจะรับมาตราเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับหรือการปฏิรูป270หรือ271 279อาจจะไม่รับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็ไปพิจารณารัฐสภาเรายินดีครับว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ขอเพียงแต่มีความจริงใจแต่ฝากประเด็นหนึ่งที่สำคัญครับร่างของไอรอของภาคประชาชนหนึ่งแสนชื่อนี่จะทำยังไงผมฟังท่านประธานวิรัฐบาลพูดบอกว่าจะเสร็จวันที่11พ พฤศจิกายนหลังนั้นได้ไหมถ้าเพียงแต่รอหนึ่งสัปดาห์แนละ้วทุกอย่างมันช่วยแก้ปัญหาได้ผมก็คิดว่าคุ้มค่ากับการรอนะครับที่จะมาพิจารณาร่วมกันเพราะว่าถ้าเกิดเราพิจารณาร่างที่มีอยู่นะครับแล้วเกิดไม่รับขึ้นมาเนี่ยเพราะร่างไขรรอได้เขียน9หลักการ11หลักการถ้าไม่รับมาเนี่ยร่างนั้นเสนอไม่ได้นะครับ มันจะเสนอใหม่ไม่ได้อันนี้เป็นข้อพิจารากับฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านประธานครับข้อเรียกร้องอันสุดท้ายคือต้นเหตุปัญหาศูนย์รวมของปัญหาคือตัวท่านนายกรัฐมนตรีทุกท่านบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเถอะท่านทํามาเยอะแล้วเราก็ขอบคุณที่ท่านทํามาส่วนหนึ่งก็สงบเราก็ไม่ว่าอะไรกันแต่คันี้นี้บ้านเมืองมันไปไม่ได้ มีทางเดียวที่เป็นทางเลือกที่ดีสุดก็คือลาออกลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐรนตรีแม้จะใช้รำหนุนฉบับเดิมในการที่จะเข้าสู่กระบวนการการเลือกนายกรัฐรนตทีในรัฐสภาก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแม้จะใช้2.2วัก 2, 2, 2นะครับเลือกในบัญชีไม่ได้ขณะนี้ในบัญชีรายชื่อมีอยู่พรรคเพื่อไทย3ท่าน ประชาธิปัตย์หนึ่งขัน้นภูมิใจไทยหนึ่งขัน้นที่จะเป็นผู้ที่จะถูกเลือกสมควรถูกเลือกตามบทบาทรับนุนมาตรา272วรรควแรกแต่เมื่อเลือกไม่ได้เราก็ยินดีครับสองในสามผมคิดว่าฝ่ายค้านเราเองก็สนับสนุนจะไปเสียงให้ห้าร้อยเสียงเนี่ยเพื่อเปิดช่องว่าเอาบัญเอาผู้ที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก็ได้ บุคคลที่ไม่มีรายชื่อเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนนอกสภานะครับคนในสภานี้ก็ได้ครับเป็นผู้แทนรัษฎรในสภานี้ก็ได้ผมว่าเป็นทางออกหนึ่งนะครับที่จะทําให้เกิดการแก้ปัญหาเพราะว่าเมื่อมีการเลือกนายกครัมตีแล้วเนี่ยภาพเก่าภาพเดิมเนี่ยมันน่าจะหลุดออกไปเพราะนายกท่านใหม่ต้องไปแต่งตั้งครมตรีชุดใหม่ครมตีชุดใหม่ต,หมต้องไปทนานโยบาย บริหารราชการแผ่นดินมาดแถลงต่อรัฐสภาใหม่เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ครับหลายท่านเรียกร้องว่าภายใต้การมีข้อพันธสัญญาในสภาแห่งนี้จะต้องแก้ไขรัฐมนุนให้เสร็จเมื่อเสร็จแล้วก็ยุบสภาคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมว่าอย่างนี้คือทางออกของประเทศครับทางออกของประเทศและที่สําคัญท่านานครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่อยากให้ทุกฝ่ายมองไปอีกฝ่ายนะี้ว่าเป็นปัญหาทุกฝ่ายทุกคนต้องบอกว่านี่คือปัญหาของประเทศเรามาร่วมกันหลายท่านเสนอสันติวิธีผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับเป็นสันติวิธีใช้รัฐสภาใช้การมีส่วนร่วมอย่ามองข้อเรียกร้องของลูกหลานเยาวชนว่าเป็นคนที่ถูกใช้ทำงานเพื่อการเมือง อย่ามองข้อเรียกร้องเหล่านี้ว่าเป็นปัญหาทางการเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจสู่กันการชุมนุมเรียกร้องครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมครับเมื่อก่อนเสื้อเหลืองแสดงเนี่ยมีฐานการเมืองเพื่อแย่งอำนาจทางการเมืองกันแต่ขณะนี้เขาแย่งอำนาจเพื่อกลับมาเป็นอนาคตของเขาครับอนาคตของประเทศชาติโดยไม่มีการเมืองแอบแฝง,งทาถานดีคาลพครับสุดท้ายครับ ความจริงใจของรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเองที่จะไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปในปัญหาหยุดยั้งปัญหาที่ผมนำเรียนไปกระบวนการการก่อกลุ่มมวลชนที่มีความเห็นต่อต้านกันมาแสดงพลังกันล้วนแต่เป็นการเติมเชื้อไฟเข้าสู่กองฟืนเติมฟืนเข้าสู่กองไฟราดน้ำมันลงไปท่านประธานครับผมเนี่ยปดหูใจมาก พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องแต่งเสื้อเหลืองไปร้องเพลงชาติขณะที่ลูกไปชุมนุมสร้างความแตกแยกในสังคมระดับพื้นฐานฐานรากของสังคมระดับครอบครัวอย่างปราวฉานอย่างแน่นหนาสาหัสท่ทานประธานครับภาพอย่างนี้อย่าให้เกิดขึ้นในเมืองไทยเราเรารักชาติเรารักสาบันเราเทิดทูนสถาบันเราต้องยกสาบันขึ้นเหนือเกล้าเหนือกรหมอ่อม การปฏิรูปสาบันอาจจะเป็นการไปรูปเอาเหลือบปลิ้นยุ่งที่แอ,อกอินเกาะกินสาบันออกมาให้หมดผมว่าสาบันจับมีความสง่างามคนที่ชอบดึงฟ้าต่ำนั่นแหละครับนั่นคือเป้าหมายการปฏิรูปสาบันกับขอบคุญธรรมดานครับ